สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับพันธชีวันของ Genshin Impact นะครับ พันธชีวันจะเป็นเขาเรียกว่าอัลกอริทึมหนึ่งนะครับของ Genshin Impact ซึ่งเข้ามาในช่วงของเมืองฟอนเทนนะครับเอ่อเข้ามาในช่วงของเมืองฟอนเทนนะครับหรือว่าบาวไลฟ์นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือตอนที่สู้กับตัวของฟาตุย Operative นะครับสองตัวนะครับธาตุน้ำแข็งกับธาตุลมนะเออใครเคยเจอสองตัวนี้ใน Spiral Abyss มาแล้วก็คงจะรู้นะครับพิษสงของมันดีนะ ลักษณะก็คือเวลาเขาจะกดใช้ skill สังเกตว่ามันจะเล็งมาที่หัวเราแล้วก็จะมีแบบเหมือนเป็นสีแดงๆขึ้นอยู่บนหัวนะครับแล้วที่สำคัญก็คือตัวผู้ใช้เนี่ยมันจะโดนดูดเลือดตัวเองไปสังเกตว่าตัวของฟาตุยเองเลือดมันจะลดเองเรื่อยๆนะครับเวลามันใช้ท่าพันธะชีวันนะเสร็จแล้วเนี่ยเวลามันตีโดนเราเราก็จะติดสถานะนะครับเหมือนเป็นเครื่องหมายฮิวสีแดงนะครับเออเหมือนกับว่าห้ามฮิวนะแล้วหลอดเลือดเรามันจะขึ้นเป็นแถบสีแดงขึ้นมาครับเออมันจะมีแถบสีแดงสังเกตดูนะอันเนี้ยความยาวของหลอดสีแดงนะครับขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของผู้ใช้นะถ้าผู้ใช้มีพลังโจมตีเยอะหลอดเนี้ยมันจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับเออแล้วแต่นะครับหมายถึงว่าฝ่ายที่เป็นฝ่ายโจมตีและฝ่ายที่ใช้ skill ก็คือหมายถึงตัวของฟาตุยตอนนี้นะครับเพราะฝ่ายตุยมันเป็นคนใช้ใส่เราเนาะเออซึ่งเวลาโดนพันธะชีวันเข้าไปเนี่ยสังเกตว่าตัวละครเราก็จะติดสถานะอีกอันนึงก็คือสถานะเลือดไหลนะครับเออเลือดจะค่อยๆไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ว่าคุณจะเลือดเยอะหรือเลือดน้อยนะครับคุณโดนไหลเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณเจ็บแน่ๆนะครับซึ่งเป็นอัลกอริทึมเดียวกันกับเวลาที่เราโดนฝูงหมานรกย่ำนะทุกคนนะเออเวลาที่โดนฝูงหมานรกลุมขย่ำเนี่ยก็จะติดสถานะนี้เหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราโดน skill นี้ซ้ำๆหลายๆทีนะครับมันก็จะ stack ขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าไอ้หลอดแดงๆเนี่ยมันจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับยาวขึ้นเรื่อยๆยิ่งเราโดนหนึ่งทียาวเท่านี้โดนสองทีก็จะยาวไปอีกยาวไปอีกยาวไปอีกเรื่อยๆนะครับและความเลือดไหลก็จะไหลแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับไหลแรงขึ้นเรื่อยๆนะแม้ว่าคุณจะสับตัวเอาไปอยู่ off field ก็ตามมันก็ยังเลือดไหลอยู่เรื่อยๆนะครับสังเกตจุกลี่เนี่ยเลือดก็ไหลไปจนแดงจนเกือบตายเลยนะซึ่งไอตัวหลอดแดงที่ขึ้นมาเนี่ยสังเกตว่าสัญลักษณ์มันคือไม่ให้ฮิวใช่ไหมห้ามฮิวนะครับเออก็คือเวลาเราฮิวเข้าไปเนี่ยแทนที่เลือดเราจะเพิ่มมันจะไม่เพิ่มนะครับเวลาเราได้รับฮิวเลือดจะยังไม่เพิ่มแต่ไอหลอดแดงอ่ะมันจะค่อยๆสั้นลงทุกคนเออจนมันจะค่อยๆสั้นลงนะครับเพราะว่าเวลาโดนฮิวเข้าไปมันจะไป เอาฮิวที่เราฮิวเนี่ยไปล้างหลอดแดงก่อนนะครับจนกว่าหลอดแดงจะโดนล้างหมดนะทุกคนนะเออถ้าหลอดแดงโดนล้างหมดปุ๊บสถานะติดพันธชีวันก็จะหายไปครับเออมันจะหายไปแล้วเราถึงจะฮิวตัวละครเราได้นะครับทีนี้ความโหดของพันธชีวันของไอ้พวกฟาตุยคืออะไรทุกคนนอกจากเราจะเลือดไหลตายแล้วนะครับเออจะเลือดไหลตายแล้วแล้วก็ stack ขึ้นเรื่อยๆได้เนี่ยไหลแรงขึ้นเรื่อยๆได้เนี่ยแต่มันไม่เหมือนฝูงหมาฝูงหมาเนี่ยถ้าเราโดนตีติดกันสิบครั้งนะครับมันก็จะแบบเลือดลดทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันจะโหดตรงนั้นนะครับแต่ของฟาตุยเนี่ยเราโดนได้ไม่เกินสามครั้งหรอกนะครับเพราะเวลาที่เราติดสถานะพันธชีวันนะครับตัวฟาตุยเวลาตีเราเนี่ยด้วย skill เนี่ยมันจะแรงขึ้น สองจุดห้า เท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน Spiral Abyss นะครับถ้าเราติดพันธชีวันแล้วโดนมันตีนะเราจะตายทันทีนะครับเพราะมันแรง สองจุดห้า เท่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคือมันโดนได้ไม่เกินสามทีหรอกนะแม้แต่อยู่ใน World เองก็โดนแรงนะตัวใน World ยังโดนแรงเลยนะครับตัวใน Abyss ไม่ต้องพูดถึงนะทีนี้สังเกตนะครับทุกคนครับความพันธชีวันก็คือถ้าสมมุติว่าเราแบบเลือดลดลงแบบจนเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะนะครับแล้วเราต้องการจะฮิวอะนะเออแล้วตัวละครฮิวเรามันแบบอยู่ off field พอดีแล้วเลือดมันไหลจนหมดพอดีเราสับมาแล้วกด ulti heal นะครับมันก็จะไปค่อยๆไปล้างหลอดแดงก่อนทีเนี้ยพอมันไปล้างหลอดแดงเลือดมันไม่เด้งจังหวะเนี้ยมันมีสิทธิ์ที่เลือดจะไหลตายหรือโดนตีแปะตายได้นะครับเอออันนี้ก็คือความน่ากลัวนะเพราะมันมามันมาดึงฮิวออกไปนั่นเองครับอันนี้ในฝั่งของคนที่โดนนะคนที่โดนนะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งคือฝั่งของคนที่ใช้นะ เราเสียเลือดนะครับเสียเลือดไปทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ได้คือ damage เพิ่มขึ้น สองจุดห้า เท่าแล้วมี damage dot อีกเลือดไหลใส่มอนอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบถือว่าเป็นอัลกอริทึมที่โคตรดีนะถ้าสมมุติว่าอนาคตเรามีตัวละครที่สามารถใช้พันธชีวันใส่มอนได้นะครับเออมันก็จะมี damage เลือดไหลแล้วก็ถ้ามีสถานะพันธชีวันอยู่แล้วเราก็สามารถตีนะครับได้แรงขึ้น สองจุดห้า เท่าอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับแต่มันก็มีข้อแม้ว่าถ้าเป็นกรณีเป็นฝั่ง buff นะครับเออเราก็ต้องห้ามล้างพันธชีวันหมายความว่าเราก็ต้องห้ามฮิวอะไรเงี้ยเออถ้าเราฮิวปุ๊บพันธชีวันหายมันก็กลายเป็นว่าเลือดไหลก็หยุดมันก็ตีเบาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับพันธชีวันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือพวกที่ติดมากับอุปกรณ์นะอย่างเช่นอุปกรณ์ที่เป็นของเมืองฟอนเทนนะครับเออเราจะเห็นว่ามันจะมีถ้าเรากด skill E ปุ๊บตัวละครที่ใช้จะติดพันธชีวันอยู่นะครับเออ ประมาณหนึ่งในสี่ของหลอด เอช พี อ่ะนะโดนลึกด้วยนะครับโดนลึกด้วยแล้วถ้าหากเราฮิวทิ้งนะครับอ่าก็คือพอติดสถานะแล้วเราล้างพันธชีวันออกก็จะได้ buff เพิ่มอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือตอนติด buff จะไม่ได้ buff นะครับเออก็จะติดแค่โดน debuff heal นะครับแต่ถ้าล้าง debuff heal ออกเมื่อไหร่ถึงจะได้ buff นะครับก็จะมีสองแบบเลยนะครับแบบที่ต้องล้างกับแบบที่ไม่ต้องล้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็รอดูทุกคนในอนาคตมันอาจจะมีการนำพันธชีวันเนี่ยมาใส่ในตัว item อาวุธนะครับหรือว่า artifact หรือว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถสร้างสถานะพันธชีวันได้ขึ้นมานะครับแล้วจะมี trigger แบบไหนนะครับเช่นมี trigger แบบห้ามล้างหรือว่า trigger แบบต้องล้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูกันนะครับถ้าเป็น trigger แบบต้องล้างแสดงว่าทีมจะต้องใส่ heal แบบ heal แรงๆมาแบบ heal แรงๆเลยนะครับเพราะว่ามันต้องล้างให้รวดเร็วนะครับเอออาจจะเป็นแบบ heal หมู่แบบก้อนใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับหรือเป็นตัวที่แบบห้ามล้างนะครับถ้าเป็นห้ามล้างก็คือทีมห้ามมี heal นะครับหรือว่าตัว heal จะต้องเป็น heal แบบจังหวะเดียวห้ามมี heal ต่ออะไรอย่างเงี้ยเออก็จะต้องมาดูกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ